สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 นะครับผม ก็ เมื่อวานไม่ได้รีวิว ต้นไม้เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ ผมไม่สบายนะครับเกิดอาการท้องเสียนะครับ ผมไม่มีแรงขึ้นดาดฟ้าเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมารีวิวสักหน่อยนะครับอันนิดๆหน่อยๆก็พอนะครับ แต่ต้นไม้ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ แต่จะขอรีวิวแค่ ประมาณสัก 10-20 ต้นนะครับผมนะพอได้ให้เพื่อนๆ ได้เอาไป เอา ได้จำหน่ายให้เพื่อนๆนะครับผมนะถ้าใครๆอยากจะ ซื้อก็บอกนะครับผมเอา วันนี้ก็ไม่พูดมากแล้วครับ มารีวิวที่ต้นแรกเลยนะครับ ก็ต้นที่พอจะมีดอกนะครับ เนี่ยสีเหลืองนะครับ เหลืองจันทรานะครับ แบบนี้นะครับ สวยๆนะครับผมนะ เบอร์1นะครับผมต้นละ150นะครับไม่ต้องรีวิวอะไรมากนะครับ เบอร์1นะครับเนี่ยเบอร์1นะครับ จำเบอร์ไว้นะครับ เบอร์อะไรนะครับ อันนี้เบอร์1นะครับ ต้น150นะครับ นี่เบอร์2ลายหางปลากัดนะครับ แบบนี้นะครับผม นี่แบบนี้นะครับ บานยังไม่เสร็จนะครับ เนี่ยกำลังจะบานอยู่นะครับ ดอกตูมเยอะกิ่งก้านเยอะนะครับ เบอร์2ก็150นะครับ ส่วนเบอร์3นะครับ นี่ดอกตูมอยู่นะครับ ดอกตูมอยู่มี2กิ่งนะครับแต่โขดลีลานะครับผม ตัวนี้170นะครับ เบอร์3 170นะครับ นะครับ เบอร์4นะครับ เบอร์4แบบนี้ดอกนี้ดอกนี้จะโรยละดอกนี้ดีกว่านะครับ ดอกนี้น่าจะสวยกว่านะครับ นี่ แบบนี้น่าจะสวยกว่านะครับ นี่แบบนี้นะครับ เบอร์4นะครับ เบอร์4นี่150นะครับ มี3กิ่งนะครับ3ยอดนะครับ1 2 3นะครับ เบอร์5นะครับ เบอร์5นี่ผมขอ130พอนะครับ เบอร์5เนี่ยเหลืองจันทราเหมือนกันนะครับ130พอนะครับ3กิ่งเลยนะครับยาวๆนะครับ3กิ่งก็แต่ว่าโขดมันเล็กหน่อยนะครับ โขดมันเล็กหน่อย มันอยู่ในกระถางนี่นะครับ130พอนะครับ แต่มันอาศัยว่ากิ่งเยอะนะครับ เบอร์6นะครับ เบอร์6เหลืองแสงเทียนนะครับ โอ้ดอกตูมเยอะนะครับแต่ดอกบานนี่ เนี่ย น่าจะโรยละดอกนี้น่าจะโรยแล้วนะครับ แต่ดอกตูมเต็มเลยนะครับเหลืองแสงเทียนนะครับ ผม ไม่ต้องกลัวนะครับไอ้ดอกตระกูลเหลืองนี่ครับดกนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหลืองอะไรก็ดกนะครับ เบอร์6นี่ก็150นะครับผม เบอร์7นะครับโขดเยี่ยวโขดลีลา3กิ่งเลยนะครับ เบอร์7นี่โขดดูนะครับ ดูโขดนะครับ นี่ ดูโขดนะครับ ผมสวยนะครับ เนี่ย ดูนะฮะ สวยดอกก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ดอกตัวนี้สวยนะครับ ดอกซ้อนนะครับ ดอกซ้อนเป็นแดงๆชมพูยังไงไม่รู้เนี่ยครับ สวยนะครับ ดอกซ้อนนี่ก็สวยนะครับ ติด3กิ่งด้วยนะครับ1 2 3นะครับ แล้วก็โขดเขาดูครับ มีลีลานะครับ แล้วก็มีลายเส้นนะครับ นะย้อยเลยนะครับเนี่ยนะครับ ดูให้ดีนะครับ เบอร์7นี่170เหมือนกันนะครับนะ170 เบอร์7เบอร์8เบอร์8อยู่นะครับเบอร์8ดอกสีชมพูครับ นี่สวยๆนะครับบานยังไม่เสร็จนะครับ นี่ นี่นะครับบานยังไม่เสร็จ มันที่จริงมันออกสีไหนเนาะเนี่ยปรับสีไม่ถูกนี่นะ เนี่ยครับเบอร์เป็นสีประมาณนี้นะครับ เนี่ยออกสีชมพู มันบานเย็นอะไรหน่อยนะครับ เบอร์8นี่ก็150ครับผมเบอร์8เบอร์9นะครับเบอร์9เบอร์9นี่ เบอร์9แดงอุดมทรัพย์นะครับโขดแบบนี้นะครับ150เหมือนกันนะครับโอ้ กิ่งเยอะนะครับเบอร์9นี่เป็นตอเป็นเสียบไม้เสียบรากนะครับ ไม้เสียบรากนะครับที่ได้ทำการเสียบรากนะครับแล้วดูกิ่งเขานะครับอันนี้เสียบนานแล้วนะครับดูกิ่งเขานะครับ กิ่งเขานี่ จะแตกดอกเยอะนะครับแล้วก็กิ่งนี่แก่มากแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเสียบ แป๊บเดียวนะครับเสียบนานแล้วนะครับนะ เมื่อกี้ผมบอกไปเท่าไหร่นะครับ เบอร์9ผมขอ170นะครับต้นนี้นะครับ170 บาทนะครับกิ่งมันเยอะนะครับ นะแล้วก็โขดก็ลีลาอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับดูกิ่งนะครับ เยอะนะครับ แล้วถ้าท่านได้ไปนะครับตัดแต่งหน่อยนะครับขยายพันธุ์หน่อยนะครับสวยนะครับ เบอร์10นะครับเบอร์10เหลืองแกนทา150นะครับ นี่แบบนี้นะครับ150 บาทนะครับผม เบอร์11เบอร์11นี่แดงอุดมทรัพย์อีกแล้วนะครับ แต่ แดงอุดมทรัพย์ตัวนี้ทำการจัดทรงพุ่มนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ผมได้ทำการแต่งทรงพุ่มแล้วนะครับ ลมหนาวมาใบก็เริ่มเหลืองนะครับ เนี่ยแต่งทรงพุ่มเพื่อนๆดูนะครับ โค้งๆเขาจะเป็นหลังเต่าแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็รากเขาจะเริ่มรากเขาก็จะ มีความสมบูรณ์แล้วก็ มี สามรากนะครับมี3รากนะครับคดเขียวเลี้ยวรถนะครับต้นนี้ผมขอ180นะครับ เพราะว่าได้ทำการตัดแต่งไปแล้วนะครับ เบอร์11นะครับ เบอร์11 180นะครับผม ดอกก็เริ่มจ่อแล้วนะครับเนี่ย ก็เริ่มจะออกแล้วนะครับ เบอร์12นะครับ400นะครับแดงอุดมทรัพย์เหมือนกันนะครับต้นใหญ่นะครับ นี่400นะครับ นี่นะครับพอดีมีท่านคนหนึ่งบอกว่าให้ผมหาอีกต้นหนึ่งผมก็จำไม่ได้ว่าให้หาต้นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวไปถ้าอยากได้ต้นอะไรเพิ่มก็ ถ้าจะเอาก็ ไลน์มาบอกหรือว่าโทรมาบอกก็ได้นะครับนะ แต่ ตอนนี้ผมขอลงขายก่อนนะครับ400นะครับผม นะครับเบอร์12แล้วนะครับ เบอร์13เบอร์13นี่คือต้นนี้เหลืองแสงเทียนนะครับ ตระกูลเหลืองนะครับ สองกิ่งใครที่อยากจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อนี่เหมาะเลยนะครับเนี่ยแบบเนี้ยกิ่งยาวๆนะครับ เบอร์เนี่ยครับ เบอร์12เบอร์13นะครับ150นะครับ เบอร์13เบอร์14นะครับเบอร์14นี่ดอกแบบนี้นะครับ บานยังไม่เสร็จเลยเนี่ย ดอกนี้นะครับเนี่ยมันบานอยู่นะครับเนี่ย มันม้วนอยู่เนี่ย นี่นะครับมันม้วนอยู่นะฮะ บานยังไม่เสร็จนะครับผมดอกตูมก็เยอะแยะเลยนะครับนี่นะครับ150นะครับเบอร์14นะครับเบอร์15นะครับโอ้ดอกสวยมาก เบอร์15นี่ ดอกสวยมากเลยนะครับเนี่ยเบอร์15นะครับ ดอกสไตล์นี้นะครับผมนี่ ดอกสวยนะครับผมเบอร์15 70 บาทครับ70 บาทนะครับเอาไปเลยนะครับ ดอกนี่เป็นพุ่มเชียวนะครับ เนี่ยถ้าเจอดอกเน่าๆเงี้ยผมก็ต้องเด็ดออกนะครับถ้าไม่เด็ดออกนะครับเดี๋ยวเผื่อมันมีเชื้อราอะไรมันลามเข้าก้านนะครับ มันลามเข้าก้านเนี่ยมันลามไปถึงมันไปกินถึงก้านแบบนี้นะครับ แล้วมันก็ลามไปติดเนี่ยลามเข้าก้านแล้วลามไปติดถึง ข้างในลำตัวลำต้นเสียหายนะครับผมต้องหมั่นนะครับหมั่นเด็ดออกนะครับ เบอร์15แล้วนะครับต่อไปก็มาดูตระกูลเหลืองกันนะครับ2 4 6 7 7กระถาง8กระถาง8กระถางกับกระถาง70 บาทนะครับ ใครจะเหมาก็บอกนะครับ6กระถาง2 4 6 7 7กระถางเนี่ย7กระถางเนี่ยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7กระถางเนี่ยก็โขดก็ไล่เลี่ยกันแล้วครับดูโขดนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ไล่เลี่ยกันนะครับ นี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้นละ150 บาทนะครับ แต่ถ้าเหมาก็มีอีกราคาหนึ่งนะครับแต่ถ้าเหมานะครับอาจจะมี แถมกระถาง70 บาทต้นนี้ให้นะครับผม ต้นเหลืองนี่พอมันออกดอกมานะครับ พอเวลามันออกดอกนะครับมันจะออกถ้ามันออกพร้อมกันเนี่ยมันตั้งหลายๆต้นเนี่ยมันจะสวยนะครับผมนะฮะ นะครับโอเคนะครับถ้าเหมาก็จะมีอีกราคาหนึ่งนะครับหรือยังไงก็มาคุยกันดูนะครับอาจจะมีแถมต้นนี้แล้วก็แถมปุ๋ยให้1กล่องนะครับผมนะ ต้นสีเหลืองนี่นะครับโอเคแล้วดอกสีขาวเนี่ยมีต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ดอกสีขาวเลยนะครับ สีขาวแต่ยังไม่บานนะครับผม ยังไม่บานขาวจริงๆนะครับ ขาวไม่รู้ขาวอมชมพูเปล่าเนาะเดี๋ยว นะครับวันนั้นผมทำดอกมะม่วงนะครับ150 บาทนะครับต้นนี้นะครับ ดูกิ่งก่อนนะครับกิ่งก็จะมียอดแตกมา1 2 3เป็นไม้เสียบใหม่ครับช่วงนี้มีแต่ไม้เสียบใหม่เยอะนะครับ ไม้ตอเก่าจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ มาเบอร์16กันก่อนนะครับเบอร์16มาไม้ไซส์ใหญ่กันนะครับคราวนี้ เบอร์16ไม้ไซส์ใหญ่นะครับ แดงซ้อนนะครับแบบนี้นะครับผมสวยๆนะครับดอกเต็มนะครับเต็มเกือบทุกกิ่งนะครับ เบอร์16นี่400 บาทนะครับนะฮะกระถาง12 นิ้วนะครับ เบอร์17เบอร์17มาดูก่อนนะครับกุหลาบนะครับ นี่สไตล์แดงกุหลาบนะครับตอนนี้ก็เช้าๆนะครับอาทิตย์ส่องมาพอดีนะครับสวยเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ดอกก็มีนะครับเนี่ยถ้าเจอแบบนี้ก็เด็ดออกนะครับเนี่ยเด็ดทิ้งนะครับ เบอร์17แต่ได้กิ่งยาวนะครับท่านได้ไปก็ไปขยายพันธุ์ได้ไม่ต่ำกว่า30กระถางนะครับเนี่ยนะครับ1 2 3 4นะครับ นะกิ่งมันยาวนะครับท่านเอาไปก็ไปตัดเอานะครับแต่โขดนี่ใหญ่นะฮะไม่ใช่ไม่ใหญ่นะครับ450นะครับต้นนี้นะครับ450นะครับผม450 โขดมันสวยด้วยนะครับโขดมันสวยแล้วกิ่งมันยาวด้วยนะครับท่านเอาไปขยายพันธุ์ได้นะครับ สีม่วง นะครับสีม่วงผมจะไปเร็วๆหน่อยนะครับสีม่วงนี้จะถ่ายยังไงให้มันสวยเนาะผมถ่ายไม่เป็นด้วย สีม่วงมันถ่ายแล้วมันดูมืดๆนะครับแต่ถ้าใครชอบก็ทักมานะครับสีม่วงเนี่ย ผมถ่ายก็ไม่ค่อยอันนี้ด้วยดิ นี่ พอถ่ายปั๊บมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับสีม่วงนะครับ เนี่ยนะครับเป็นว่าสีม่วงนะครับ สีม่วงนี่500นะครับเนี่ย500กระถางเบอร์10เบอร์18นะครับ500นะครับผม เบอร์19นะครับแดงกระโดมทรัพย์นะครับเห็นหมวกหลวงตาบอกให้โทรไปหาผมก็ไม่ได้โทรไปหานะครับเพราะว่า เดินขึ้นดาดฟ้าไม่ไหวเมื่อวานนะครับ อ่อน <laughs> เพลียมากเลยนะครับ ไม่รู้ไปกินอะไรนะครับท้องเดินทั้งวันเลยนะครับ นี่ครับเบอร์10เบอร์19เนาะนะครับเบอร์19นะครับ เบอร์นี้นะครับ350นะครับเบอร์19แดงกระโดมทรัพย์นะครับนี่นะครับ ดอกเยอะเลยนะครับแดงกระโดมทรัพย์นะครับนี่กิ่งนะครับนี่โขดนะครับในกระถาง10นิ้วนะครับนี่ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะครับ ในกระถาง10นิ้วนะครับดูโขดเขานะครับ ใหญ่เบ้อเลยนะครับอันนี้หายแล้วนะครับนี่ดูใกล้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาว่า นี่มันหายแล้วนะครับ แค่เป็นกาบลอกๆเฉยนะครับผมหายแล้วนะครับ ก็350นะครับผมนะฮะ เบอร์19แล้วนะครับ เบอร์20อยู่ไสวาเบอร์20อยู่นี่โอ้โห สีชมพู เหมือนดอกกุหลาบที่ใครๆก็ถามหาเยอะมากดอกนี้ ครับของดีมีน้อยนะครับ150 บาทนะครับ <laughs> ถึงจะมีน้อยผมก็ขายราคาเดียวนะฮะ150 บาทนะครับ ดอกสไตล์นี้ใครชอบบ้างครับเนี่ยดอกชั้นเดียวนะครับถ้าชอบก็บอกนะครับ150 บาทนะครับไม่มีเบอร์นะครับเนี่ยดอกชั้นเดียวที่ไม่มีเบอร์ฮะ150 บาทนะครับ มีอยู่2ต้นนะครับอันนี้กระถางละ70 บาทนะครับ70 บาทดอกเหมือนกันนะครับดอกเหมือนกันดอกเหมือนกันกับตัวนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับก็มี3ต้นนะครับไม่ใช่มีนี่มี3ต้นนะครับ มี3ต้น นี่นะครับสวยขึ้นกล้องมากเลยนะครับ นะ150กระถางเล็กก็70 บาทนะครับเบอร์21นะครับปวดหลังละ เบอร์21นะครับผมเบอร์21ดอกขาวแบบนี้นะครับ ขาวแล้วมีขอบชมพูนิดๆนะครับดูนะครับ ดูความดู สีขาวแบบเนี้ยผมว่ามันสวยนะครับมันมีออร่านะครับมันมี เขาเรียกมันมีมิตินิดนึงนะแต่ถ้าขาว หมดจด มันจะซีดไปหน่อยนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าผมชอบลักษณะแบบนี้มันจะมีขาวแบบ เขาเรียกอมชมพูนิดนึงนะครับผมนะ เบอร์21นะครับผม500 บาทนะครับโขดใหญ่นะครับ โขดใหญ่นะครับแล้วก็ได้พุ่มด้วยนะครับแต่ถ้าท่านบอกว่าเฮ้ยทำไมพุ่มมันเล็กท่านก็เลี้ยงให้กิ่งมันยาวหน่อยนะครับเพราะว่าเนี่ยตัดไม่รู้จะได้กี่กิ่งท่านดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7ไม่ต่ำกว่า10กิ่งนะครับประมาณ10กิ่งแล้วนะ10กิ่งครับยอดมันออกมานะครับแล้วก็ดอกมันออกมา เพราะว่าการทำพุ่มเนี่ยครับมันก็ต้องตัดไปเรื่อยๆนะครับนะโขดมันก็ใหญ่ไปเรื่อยตัดพุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดปล่อยให้กิ่งยาวก็คงจะเหมือนต้นนี้นะครับก็ไม่ได้พุ่มนะครับ ไม่ได้พุ่มแต่โขดมันก็ใหญ่นะครับเนี่ย โขดมันก็ใหญ่ปล่อยให้ยาวก็เป็นแบบนี้เหมือนกุหลาบต้นนี้นะครับ เบอร์22นะครับเบอร์22นี่ม่วงเหมือนกันนะครับ ม่วงเหมือนกันเอาจะถ่ายยังไงให้มันชัดเนาะ พอดี พระอาทิตย์อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ม่วงเหมือนกันเป็นว่าม่วงนะครับต้นนี้ม่วงนะครับ ท่านดูตาเปล่าท่าน จะรู้นะครับว่าเป็นม่วงนะครับ ม่วงนี้ก็350นะครับเบอร์22นะครับผมเบอร์22เบอร์23นะครับเบอร์23โอ้โหนี่ กุหลาบแล้วนะครับ นี่นะครับนี่ก็สวยแล้วถ้าท่านเห็นตาเปล่านี่จะสวยนะครับ เนี่ยนะครับแดงแบบนี้นะครับ ก็350นะครับผม นี่ ไม่โฟกัสอีก เนี่ยนะครับถ้าท่านเห็นตรงนี้ท่านจะสวยนะครับถ้าท่านเห็นตาเปล่านะครับ350นะครับ เบอร์24นะครับ ก็350นะครับผมเบอร์24นี่จะเป็นแดงซ้อนแบบนี้ซ้อน3ชั้นนะครับ ซ้อน3ชั้น ดูจากมุมไกลๆนี่อาจจะขึ้นกล้องมากเลยนะครับเบอร์24นะครับพุ่มก็ใหญ่พอสมควรนะครับ350เหมือนกันนะครับ แต่เบอร์23ก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับดูนะครับดูดอกนะครับ ดอกนะครับ เต็มต้นเลยนะครับ350นะครับ เบอร์24แล้วก็เบอร์25อยู่ใส่เนาะ24 24 25 25ต้นนี้นะครับเบอร์25นะครับ ท่านบอกเบอร์ได้เลยนะครับเวลาโทรมาหาผมหรือไลน์มาหาผมนะครับนี่ เบอร์25นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้มันม้วนอยู่นะครับเนี่ย มันยัง บานไม่หมดนะครับ อันนี้บานแล้วนะครับบานหมดแล้วนะครับแดงเหมือนกันนะครับ ดอกใหญ่มากนะครับเบอร์25 350นะครับโขดใหญ่นะครับไม่ใช่โขดไม่ใหญ่มีกี่กิ่ง1 2 3 4 5ท่านอยากได้พุ่มท่านก็ตัดนะครับตัดแล้วก็เอาพวกนี้นะครับไปนั่งแท่นใหม่นะครับไปขยายพันธุ์ต่อนะครับเบอร์26นะครับเบอร์26นี่กุหลาบเหมือนกันนะครับ โอ้แต่ โอ้โหกุหลาบนี่ ชั้นหลายชั้นเลยนะครับเนี่ย เบอร์26นี่ก็350เหมือนกันนะครับ เบอร์26นี่ผมเอา300พอนะครับใครโทรมา300พอนะครับเพราะว่าเบอร์26นี่มีแค่1 2 3มีแค่3กิ่งนะครับ มีแค่3กิ่งนะครับแต่โขด สวยนะครับ โอเคนะครับก็มี ต้นไม้มารีวิวประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวยังไงก็จะรีวิวใหม่อีกรอบนึงนะครับผม ถ้ามีเวลานะครับผม ต้นไม้วันนี้นะครับที่ท่าน ได้ ถ้าท่านโทรมาวันนี้นะครับผมจะทำการจัดส่งพรุ่งนี้นะครับผม พรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้ผมไม่สามารถที่จะจัดส่งทันนะครับผมจะล็อกเบอร์ไว้นะครับท่านโทรมาบอกเบอร์ผมนะครับว่าเบอร์อะไรเบอร์อะไรนะครับผมก็จะติ๊กเบอร์ไว้เบอร์ไว้นะครับผมนะมันจะได้ไม่สับสนมันจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วผมก็จะทำการจัดแพ็คคืนนี้นะครับแล้วก็ ส่งในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ส่งเสร็จก็จะได้รับ ในวันถัดไปนะครับ ถ้าพื้นที่ห่างไกลนะครับท่านจะได้รับ ประมาณ2วันทำการนะครับผมก็หมายถึงว่าถ้าผมส่งพรุ่งนี้ท่านก็จะได้รับ อีก2วันนะครับ ต้องสำรวจก่อนนะครับว่าพื้นที่ของท่านเป็นพื้นที่ห่างไกลหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนมากก็น้อยนะครับพื้นที่ห่างไกลนะครับ ส่วนมากก็ได้รับ1วัน1วันหมดนะครับส่งวันนี้ก็ได้รับพรุ่งนี้อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับจากช่อง Bakh Thong channel นะครับ Bakh Thong channel โอ้พูดแล้ว ลิ้นพันกันแล้วครับก็7 โมงนะครับ7 โมงกว่าๆนะครับก็ขอบคุณมากครับ ผมวันนี้ก็ ยังไม่มีสาระนะครับ นะครับเดี๋ยว เราจะบอกนิดนึงว่ายังไม่มีสาระก็บอกหน่อยนะครับว่าเนี่ย ชมนะครับเวลามันติดฝักนะครับติดฝักเล็กๆนะครับให้เราใส่ปุ๋ย บำรุงมันหน่อยนะครับบำรุงมันหน่อยนะครับ0060หรือว่า8 24 24ก็ได้นะครับช่วงมันติดฝักแล้วนะครับ มันจะ อันนี้มันจะใหญ่นะครับฝักมันจะใหญ่นะครับผมนะฝักมันจะใหญ่นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ บางมีคนถามฝักมาเมล็ดมาหลายคนนะครับแต่ว่า ช่วงนี้ฝักมัน เขาเรียกว่าอะไรนะมันเขี่ยแล้วมัน เมื่อกี้เนี่ยพายุมาเยอะนะครับเขี่ยแล้วไม่ค่อยติดนะครับฝักมันเลยได้ไม่เยอะนะครับผมก็เลยแนะนำให้ไปซื้อที่ เขาเรียก อะไรสวนใหญ่ๆเขานะครับ เมล็ดก็ไม่แพงนะครับเมล็ดละ5 บาทนะครับถ้าบางคนก็ซื้อได้ถูกนะครับเมล็ดละ3 บาท2 บาทก็มีนะครับแล้วแต่สายพันธุ์นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมจากช่อง Bakh Thong channel นะครับผมสวัสดีครับ